สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวนะครับผมปราสาทรวงข้าวที่อำเภอสระไครนะครับผมปราสาทรวงข้าวเป็นยังไงอยู่ข้างหลังเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้นี่ผมยืนอยู่ที่ จัดงานนะครับของอำเภอสระไครจังหวัดหนองคายนะครับปราสาทรวงข้าวมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆ ไปรู้จักกันข้างในโอเคครับ เป็นกิจกรรมงานประจำอำเภอนะครับของตัวจังหวัดหนองคายนะครับอำเภอสระไครนะ ที่สร้างพระธาตุด้วย รวงข้าวนะครับก็เลยเรียกปราสาทรวงข้าวนะครับผม ข้างหน้าครับ เราไปดูกันครับว่าทำไมถึงเรียกปราสาทรวงข้าวนะครับ นี่เลยครับ เป็นเหมือนพระธาตุนะครับเป็นเป็นพระธาตุแถวนครพนมที่สร้างขึ้นนะครับแต่สิ่งที่ประดิษฐ์ประดาหรือทำนะครับผมก็คือรวงข้าวนะครับนี่ ข้าวที่เรายังไม่ได้เอาออกจาก รวงนะครับผมก็ทำเป็นเหมือนเจดีย์ทำเป็นเหมือนปราสาทนะครับ นั่นเลยครับ สูงใหญ่นะครับน่าจะประมาณ ประมาณสักสิบห้าเมตรได้ครับเพื่อนๆนะครับ ครับเป็นประเพณีของชาวอำเภอสระไครนะครับผมที่สืบทอดกันมาประมาณสามสิบเอ็ดปีนะครับ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านทุกคนที่เดินทางมานะครับถึงแล้ว
ก็คือ ที่มาที่ไปครับเป็นชาวบ้านนำข้าวนะครับรวงข้าวมาถวายที่วัดนะครับผมแต่ทีนี้
นะครับได้เห็นความสวยความงามของฝีมือกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยแพทย์สารวัตรจิตอาสา
กิจกรรมเนี้ยมีความเชื่อบอกว่าจะทำให้ข้าวพันธุ์ดีก็เลยทำมาทำเป็นเจดีย์ขึ้นมานะครับผม
อำเภอสกายโดยการนำของท่านนายอำเภอทวีปใจทวีพร้อมด้วยทีมงานประชาสัมพันธ์ทุกหน่วยงาน
ประเพณีของอำเภอสระไครอยู่ข้างหลังเป็นพระธาตุรวงข้าวเดี๋ยวตามเพื่อน
นะครับได้มา นะครับร่วมด้วยช่วยกันสร้างสิ่งสวยงามเกิดขึ้น
ตามมาครับเพื่อนๆครับ
ให้กับพี่น้องได้เห็นในความ สวยงามอยู่ในขณะนี้
เมื่อกี้ บอกว่ารวงข้าวที่นี่มี
นะครับก็ฝีมือของพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยแพทย์สารวัตรจิตอาสาอสพรสทุกท่านทุกนาย
เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้ารวงนะครับที่เอามาประดิษฐ์ประดาอยู่ตรงนี้นะครับ
นะครับที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับสร้างความสวยงามเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นหุ่นจากสารตุงพระเข้ามา แต่ละหมู่บ้านก็ถือว่าโชคดีทั้งเงินเงินออกแล้วก็ทั้งถูกเลขด้วย
ข้างในพระธาตุรวงข้าวนะครับผมจะ มีเจ้าแม่โพสพนะครับผมที่ชาวอำเภอสระไครศรัทธานะครับเดี๋ยวผมพาไปสักการะท่านครับผม
เนาะ ถือว่าโชคดีไปทั้งหมด นะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันโชคดีของพี่น้อง นะครับทุกท่านทุกคนนะครับที่นะครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเด้อปรารถนาสิ่งใดก็สำเร็จความมุ่งมั่นปรารถนา
ตามมาเลยครับ ตรงนี้ครับเพื่อนๆครับก็คือพระแม่โพสพนะครับเป็นที่ศรัทุธาของชาวบ้านแล้วผมก็เห็นนะครับนี่คือข้าวที่ชาวบ้านนะครับเป็นเหมือนข้าวพันธุ์นะครับที่จะเอามาเป็นพันธุ์สำหรับปลูกในปีต่อๆไปนะครับแล้วก็มาถวายให้แม่ซึ่งจะให้มีความเจริญงอกงามมีข้าวสวยๆให้กินสืบต่อไปนะครับ
ทุกสิ่งทุกประการเด้ อสา ธ เออเอาฝากตกมาหอดงานกันเลยเดี๋ยว
แล้วที่เห็นก็คือ
ดูใครจะพากันฝากกันได้แล้วมาเดิน
ชาวบ้านบอกว่า ให้โกยข้าวขึ้นไปนะครับให้ที่ พระแม่โพธิ์ศพนะครับสามครั้งนะครับผม
ไปเลยนะครับติดไว้ไม่ให้ลูกนะครับ
อ่าให้เต็มไหข้าวให้เต็มยุ้งข้าวนะครับเพื่อที่จะ
กำลังศึกษา เดี๋ยวเรียนรู้ได้เลยนะครับ
สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ของข้าวในปีต่อไปนะครับ
ท่านผู้ใหญ่พร้อมด้วยคุณยายนะครับลูกน้องคุณยายพาดา
โอเคครับผม
รอบมหาธาตุเจดีย์ใหญ่ของเราให้เป็นสิริมงคลนะครับสวัสดีจ้าโอ้ย
ว้าว
อะไร ได้ได้เลยลูก พ่อไปไหนไปทำงานหรือเปล่า พ่อไม่มา ไม่ไม่ได้พ่อ
ว้าว ฝนใบไม้นะครับ เรามาถึงงานนะครับผมอ่า เขาก็จะมีกะลามะพร้าวที่ใส่ข้าวนะครับ แล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนนะครับผมสำหรับเพื่อที่จะให้เรามาถวายพระแม่โพธิ์ศพนะครับ พระแม่โพธิ์ศพมีความสำคัญก็คือเป็นเหมือนท่านปกปักคุ้มครองนะครับ อู่ข้าวอู่น้ำให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ พันธุ์ข้าวที่นี่ก็เหมือนชาวบ้านนะครับ ผมผู้มีจิตศรัทธาผู้มีความเชื่อนะครับ เอามาให้สำหรับ เอามาให้สำหรับนะครับผมเพื่อที่จะเป็นความเชื่อว่า พันธุ์ข้าวนี้จะเป็นพันธุ์ข้าวที่ดีให้กับรุ่นต่อไปในการเพาะปลูกนะครับผม
เจ้าที่เจ้าทางนะครับลูกหลานร่วมในการบูชาดอกไม้ธูปเทียนเวียนเทียนรอบมหาธาตุเจดีย์ใหญ่ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับก็มีลูกนะครับมีหลานได้เลี้ยง ได้นะครับโตมา
เราถวายธูปเทียนแล้วก็นี่เป็นข้าวพันธุ์ดีนะครับผม
ก็ขอขอบคุณนะครับวันนี้ นะครับก็อากาศนะครับตั้งแต่สี่โมงเย็นมานะครับอากาศก็เริ่มครึ้มมานะฮะ
นะฮะ ขอพรแป๊บเดียวความอุดมสมบูรณ์มาเลยครับ ตอนนี้ฝนตกครับ ต้องเข้าร่มเลยกล้องถ่ายไม่ได้แล้วครับเพื่อนครับ ยังไม่ได้ถ่ายบรรยากาศรอบๆให้เพื่อนๆเลยนะครับ ถ้าถ่ายไม่ได้นะครับ อาจจะอ่าก็จบคลิปแค่นี้ แต่ถ้าถ่ายได้นะครับ ข้างหลังผมนะครับ ผมมีวงดนตรีของแอนอรดีนะครับ มาอยู่ที่นี่นะครับ เพื่อนๆครับ ต้องบอกว่า งานก่อยนะครับพอดีช่วงเวลาที่เรานักท่องเที่ยวกำลังจะมานะครับผมฝนตกนะครับลมแรงเข้ามานะครับผมตอนนี้ก็ฝนหยุดตกแต่นักท่องเที่ยวก็จะน้อยลงวันนี้เป็นงานปิดงานของงานพระธาตุเจดีย์รวงข้าวนะครับอำเภอสระไครจังหวัดหนองคายนะครับก็จบคลิปให้เพื่อนๆเท่านี้นะครับ นะเดี๋ยวปีหน้าเจอกันใหม่ที่นี่จะอลังการแค่ไหนปีนี้ยังไม่ได้ถ่ายอะไรนะครับพอดีช่วงเวลาที่จะถ่ายฝนมาก่อนนะครับพอดีผมขอพรว่าให้อุดมสมบูรณ์ นะครับ ขอปุ๊บฝนมาปั๊บเลยอุดมสมบูรณ์ทันทีโอเคครับเจอกันใหม่ครับเพื่อนๆครับคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ